เพราะเชื่อว่าทุกความฝันของเด็กไทยเป็นไปได้ กลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์และทรูปลูกปัญญา ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพเด็กไทย ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพการศึกษา จึงได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพ Young Talent Leadership Camp ณ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ สอง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เป็นเวลา สอง วัน หนึ่ง คืน โดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ค่ายพัฒนาศักยภาพ Young Talent Leadership Camp มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะในด้านต่างๆ ได้แก่ ทักษะความเป็นผู้นำ การรู้จักตัวเอง ทักษะการวางแผนชีวิต ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะความคิดเชิงบวกจากการเห็นคุณค่าของตัวเอง ทุกกิจกรรม เสริมสร้างพลังแห่งความเชื่อมั่นให้น้องๆ ได้กล้าคิดกล้าฝัน และกล้าที่จะเดินตามความฝันอย่างมั่นใจ
ที่หนูคิดว่ามันสามารถต่อยอดสำหรับหนูได้เลยนั่นก็คือความเป็นผู้นำค่ะ เวลาที่เราทำงานกับคนที่เราไม่สนิทหรือว่าเราไม่รู้จักอะเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงให้ทุกคนนะคะเข้าใจกันค่ะ
ก็ขอขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์และทรูปลูกปัญญามากครับที่ทำให้มีโครงการแบบนี้ดีๆทำให้เด็กๆทุกคนมีความฝันมากขึ้นครับ
โดยในปีนี้มีรุ่นพี่ที่จบจากโรงเรียน และออกเดินทางตามความฝันของตนเองได้สำเร็จ ได้กลับมาแบ่งปันประสบการณ์ สร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายให้กับรุ่นน้อง เห็นความเป็นไปได้ในความฝันของตนเองอีกด้วย
ผมคิดว่าโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสองครับเป็น จุดบ่มเพาะ สำหรับเด็กที่มีศักยภาพครับ ให้ไปอยู่จุดสูงสุดของตัวเองได้ และไปตามความฝันของตัวเองได้ครับ
โอกาสในโรงเรียนเจียรวนนท์ที่สองนะครับไม่ได้มีแค่สายวิชาการหรือสายสามัญอย่างเดียว สายอาชีพทุกอย่างเครือเจริญโภคภัณฑ์เขาสนับสนุนเราเต็มที่ครับ
ค่ายแรงบันดาลใจ Young Talent Leadership Camp เป็นหนึ่งในโครงการตาม ห้า ยุทธศาสตร์หลักของการยกระดับคุณภาพการศึกษาของเครือเจริญโภคภัณฑ์และทรูปลูกปัญญา ที่พร้อมพัฒนาศักยภาพและเยาวชนไทย ให้ก้าวเดินตามสู่ความฝันจนสำเร็จ
ทุกฝันเป็นไปได้เฮ้เย้
ทุกฝันเป็นไปได้ เย้